โอ้โหจะเอาครับ
ต้องเอาครับไทยอีกหนึ่งคันครับ
120 นิพนธ์ตุลาการครับ ทีมอู่ช่างเหน่งคลอง 5 ไฮเวย์ไดโนเจ็ต39 ออโต้คาร์ครับหมูรังสิต K&K วีจูเนอร์ช่างต่อลพบุรีเมื่อวานนี้วิ่งอยู่ 8.843
ตามเขาอยู่วินาทีหนึ่งครับ คิดกลมๆนะ
ครับ
ตามมาเลอยู่วิหนึ่งครับ ไม่หมูนะครับ1วิเนี่ย ได้ทีวะ
ทุกคันฮะต้องวิ่งให้ได้เลข7ครับ ที่เหลือต่อจากนี้ โอ้โห
จบครับ จบละ
ไปอีกหนึ่ง
มันจบแล้วครับนาย
ครับ
ก็จะเอากันทุกคันอ่ะออกหนักกันหมดเลยฮะ
ใช่
ออกหนักกันทุกคนครับ